วันนี้เรามาทำพุดดิ้งนมสดสตรอเบอรี่เมนูจาก TikTok ค่ะ เริ่มจากการทำแยมสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ เราจะใช้สตรอเบอรี่พันแปดสิบนะคะ เพราะน้องจะมีขนาดเล็กและรสชาติเปรี้ยวอมหวานค่ะ โดยเราจะหั่นขั้วของสตรอเบอรี่ออกก่อนนะคะ
เมื่อดวงใจไม่รัก
สำหรับลูกที่มีขนาดใหญ่เราสามารถหั่นแบ่งครึ่งได้ค่ะ ส่วนลูกเล็กเราก็ใส่ไปทั้งลูกได้เลยค่ะ
หัวใจฉัน
หั่นแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ
ถึงแดนดิน
จากนั้นก็นำสตรอเบอรี่ใส่ลงไปในหม้อนะคะ
ใจเจ้าเอ๋ย
เราจะใช้ไฟกลางในการเคี่ยวนะคะ และสำหรับสตรอเบอรี่สดให้ใส่น้ำนิดนึงค่ะ
จะเกรงกลัวฉันใด
ใส่น้ำตาลทราย สาม ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนให้เนื้อสตรอเบอรี่เป็นแบบนี้นะคะ
รักเธอจริงแน่ใจขอวอน
ตักแยมสตรอเบอรี่พักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำเนื้อพุดดิ้งกันค่ะ
โอ้ใจ
ในส่วนของเนื้อพุดดิ้งเราจะใช้นมสด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ
คิดถึง
น้ำตาลทราย สาม ช้อนโต๊ะ ผงวุ้น หนึ่ง ช้อนชาค่ะ คนให้ละลายและพักไว้ สิบ นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำก่อนนะคะ จากนั้นใช้ไฟกลางในการเคี่ยวค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนเดือดจากนั้นให้ปิดเตาได้เลยค่ะ
ร่ำไป
ขั้นตอนต่อไปเราจะนำมาใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ
ใจ
แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้น้องเซ็ตตัวก่อนนะ
มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ
ระหว่างรอให้พุดดิ้งของเราเซตตัวนะคะ เรามาเตรียมสตรอเบอรี่ไว้สำหรับแต่งหน้ากันค่ะ
ฉันจะยอมมอบ
ขั้นตอนสุดท้ายใกล้จะได้กินแล้วจ้า นี่คือแยมสตรอเบอรี่ที่เราทำไว้นะคะ เราจะนำมาเป็นท็อปปิ้งหน้าพุดดิ้งของเรากันค่ะ ค่อยๆตักแยมใส่ลงไปนะคะ อุ๊ย ตอนนี้หน้าตาเริ่มน่าทานแล้วอะค่ะ อุ๊ย ดูดีจังเลยอะ เหมือนของแพงเลยอะ เราจะ on top ด้วยสตรอเบอรี่สดอีกนิดนึงค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจริงๆนะ เพื่อให้ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้ใจ รักเธอ คิดถึง
เสร็จแล้วหน้าตาน้องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ ลองทำกันดูนะ
โอ้ใจ